ไฟเบอร์นะครับมีการบินนะนี่แบบนี้ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับอย่าเอาไปใช้เดี๋ยวมันจะแตกนะครับก็วิธีการเปลี่ยนนะครับไม่ยาก นี่พี่นุ้ยมาดูนะครับเวลานะครับเราจะทำการถอดนะครับ เอาหากุญแจนะครับกุญแจเบอร์นี้เบอร์สิบสี่นะครับมาจับตรงนี้นะครับแล้วก็มีตัวล็อกนะครับอยู่ฝั่งนี้พี่นุ้ย มาดูนะครับก็บางรุ่นบางตัวนะครับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับสังเกตดูเอาที่มันกดได้นะครับแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามือปล่อยให้เขาเห็น
เวลากดแล้ว อ่าเนี่ยเวลากดมันจะกดเด้งได้นะแบบนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่อ่ะเห็นแล้ว
อ่ากดเด้งได้นะครับเรากดคาไว้นะครับแล้วหมุนไปนะครับหมุนให้มันลงล็อกดังกรึบนะครับมันจะโดนล็อกอยู่นะครับนี่อย่างนี้โดนล็อกแล้วนะครับ ก็โดนล็อกแล้วนะครับเราก็ใช้กุญแจนะครับเบอร์สิบสี่นะครับก็จะมีบล็อกหรือจะมีปากตายก็เอาออกได้นะครับ นี่ในเมื่อหลุดนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ นี่บางคนนะครับไม่เข้าใจนะครับว่าเอ่อ แผ่นเอ่อตัวตัดตัวนี้นะครับว่าจะใส่เข้าไปยังไงอันนี้เป็นของเซนโดนะครับของเซนโดนะครับสิบสี่นิ้วนะครับนี่ ตัวนี้นะครับก็เซนโดเหมือนกันนะครับสิบสี่นิ้วนะครับหน้าเครื่องตัวนี้นะครับสิบสี่นิ้ว
ทำทำไมลายมันไม่เหมือนกันนะ
เอ่ออันนี้ใช้นานแล้วไงพี่นุ้ยใช้เอ่อใช้แล้วเวลานั้นเราเอาเหล็กเวลาฝนคมนะครับคมแบบนี้นะครับเราทำการฝนไปแบบนี้นะครับมันจะเกิดลายขึ้นมาแบบนี้นะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อความ
มันจะ
ต้นอันนี้อันนี้คือยังไม่ได้ใช้จะเป็นแบบนี้
ใช่ใช่อันนี้มันเกิดความบางมั่งแล้ว อ่ะเวลาใส่นะครับมันจะมีสองด้านนะครับมีสองด้านเสมอแอะไม่ใช่เหรียญนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเวลาใส่นะครับแคะแซะแงะนะครับใช้ตัวนี้ไว้ข้างนอกนะครับ นี่นะครับอ่ะแบบนี้เลย แล้วก็ใส่แหวนให้เรียบร้อยนะครับถ้าใส่ไม่ตรงล็อกนะครับมันจะลงไม่สนิทแบบนี้นะพี่นุ้ยเห็นไหม
เห็นเห็น
อ่าแล้วก็ น็อตตัวนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับเอ่อเวลาใส่นะครับเอ่อมันจะมีขั้นตอนอย่างหนึ่งพี่นุ้ย
อะไรอ่ะ
อ่ะดูมาดูใกล้ๆครับ นี่เวลาเรานะแหวนมันจะห้อยลงมาแบบนี้เห็นไหมถ้าเราไม่ได้จับ นะ มันจะเกิดการสะบัดได้นะครับเราก็ต้องช่วยจับไปด้วยจับยัดขึ้นไปให้มันขึ้นสูงนะครับแบบนี้นะครับเวลาล็อกก็เหมือนกันนะครับถ้าเราหมุนอย่างนี้อย่างเดียวนะครับมันจะตามนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เราต้องมาข้างนี้ด้วยพี่นุ้ยต้องมาล็อกตัวนี้แหละเหมือนเดิมนะครับล็อกเอาไว้นะครับ ให้เดี๋ยวให้เข้า
กดค้าไว้เหรอ
อ่าให้เข้าล็อกให้เข้าล็อกนะ นี่ยังไม่เข้านะยังไม่เข้านะนี่ลั่นแล้วเข้าแล้วนะครับเข้าแล้วก็มาหมุนข้างนี้พี่น้อย นี่นะครับใช้กุญแจตัวนี้นะครับปักตายเบอร์สิบสี่นะครับแคะแซะแงะ ใช้เวลาขันนะครับขันแน่นก็จริงนะครับเอา เอาแค่ตึงๆมือนะครับไม่ต้องถึงกับแน่นจนเกินไปนะครับถ้าแน่นจนเกินไปนะครับใบมันจะโดนบีบพอโดนบีบคราวนี้มันจะเกิดการแตกได้ง่ายนะครับนี่แค่นี้เอง นะครับก็ตัวนี้นะครับเหมือนว่านะครับแคะแซะแงะนะครับ แน่นไปหรือเปล่านะครับก็คลายได้นะครับถ้าเรารู้ว่ามันแน่นไปนะครับก็คลายเอา นะครับ นี่คือคลายออกนะครับนี่คือหลวมแล้วนะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ ก็อ่าขั้นตอนการทำนะครับยังไงก็อย่าลืมถอดสายไฟแล้วกันนะครับถอดปลั๊กแหละนะครับมันอันตราย พี่นุ้ยมานี่หน่อย มาดูนะครับก็ตรงนี้นะครับว่าถ้าถ้าใบนะครับสะบัดนะครับโยกไปโยกมาแบบนี้ใช้ไม่ได้นะอ่ะดูใหม่นะครับ ตรงเนี้ย
โอเค
อ่า แบบนี้ แบบนี้ถือว่าใช้ได้นะครับก็ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแคะแซะแงะเอามาฝากแหละนะครับก็ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ